ดีแบบนี้ไม่ควรพลาด 6 อาหารที่กินได้ทุกวัน อร่อย แถมมีประโยชน์มาก ทำได้หลายเมนู สวัสดีค่ะคุณผู้ชม การมีสุขภาพที่ดีห่างไกลจากโรคร้ายต่างๆ เป็นสิ่งที่ทุกคนปรารถนา และทฤษฎีง่ายๆในการดูแลตัวเองก็คือการเลือกกินอาหารที่มีประโยชน์ และอย่างที่ทราบกันดีว่าอาหารทุกอย่างที่กินเข้าไป ล้วนส่งผลต่อร่างกายของคนเราทั้งสิ้น และยิ่งถ้าหากเลือกกินอาหารที่มีประโยชน์ให้ได้มากเท่าไหร่ สุขภาพก็ยิ่งจะดีขึ้นมากเท่านั้น แต่ในความเป็นจริงแล้ว กลับเป็นสิ่งที่ทำได้ยากเหลือเกินใช่ไหมล่ะคะ เพราะด้วยผู้คนในยุคปัจจุบันที่ใช้ชีวิตอย่างเร่งรีบ จึงไม่ค่อยมีเวลาได้ดูแลสุขภาพร่างกายกันเท่าไหร่นัก จึงส่งผลทำให้ชีวิตในแต่ละวันอยู่กับความเสี่ยงของการเกิดโรคต่างๆ ดังนั้นเพื่อเป็นการดูแลสุขภาพในเบื้องต้น วันนี้สุดติ่งจึงมี 6 อาหารที่อยากจะมาแนะนำให้ได้เลือกกินกันค่ะ เป็นอาหารใกล้ตัวที่สามารถเลือกกินได้ทุกวัน อร่อย มีประโยชน์ต่อสุขภาพหลายด้าน และช่วยป้องกันการเกิดโรคต่างๆได้ งั้นไม่รอช้าค่ะ ตามไปเช็คกันเลยดีกว่าว่าอาหารทั้ง 6 อย่างที่ว่านี้จะมีอะไรบ้าง 1. ไข่ นี่คืออาหารที่เป็นแหล่งโปรตีนที่ดีเยี่ยม และเหมาะมากๆสำหรับคนที่ไม่ทานเนื้อสัตว์ อีกทั้งไข่ยังอุดมไปด้วยสารอาหารที่ดีและมีประโยชน์มากมายหลายชนิด ดังนั้นไข่จึงจัดว่าเป็นอาหารเพื่อสุขภาพ ที่ควรเลือกกินให้ได้เป็นประจำทุกวันได้ จะดีมากๆเลยนะคะ เพราะไข่จะมีส่วนช่วยบำรุงสุขภาพร่างกายได้หลายด้าน ทั้งช่วยบำรุงระบบประสาทและสมองให้แข็งแรง ช่วยป้องกันร่างกายจากสารอนุมูลอิสระ ช่วยทำให้อารมณ์ดี ช่วยให้นอนหลับสนิท ช่วยบำรุงสุขภาพสายตา ช่วยลดความเสี่ยงโรคจอประสาทตาเสื่อมได้ ช่วยลดอาการอักเสบในร่างกาย ช่วยบำรุงหัวใจ ช่วยลดความเสี่ยงเป็นโรคหัวใจได้ ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง ช่วยบำรุงเส้นผมและเล็บ ช่วยลดความเสี่ยงเป็นโรคอัลไซเมอร์ ช่วยป้องกันการแข็งตัวของเลือด ช่วยลดความเสี่ยงการเกิดหัวใจวาย ช่วยป้องกันโรคหลอดเลือดหัวใจได้ ช่วยบำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรง ช่วยลดน้ำหนัก และที่สำคัญมีส่วนช่วยป้องกันโรคมะเร็งร้ายได้ด้วย ดังนั้นจะเห็นได้ว่าไข่ซึ่งเป็นอาหารใกล้ตัว ที่หากินได้ง่าย และมีราคาที่ไม่แพง คืออาหารเพื่อสุขภาพที่แท้จริง ถ้าเลือกกินได้ทุกวัน จะช่วยให้มีสุขภาพที่ดีได้หลายด้านเลยล่ะค่ะ 2. ปลา เนื้อปลาถือว่าเป็นเนื้อสัตว์ที่มีคุณประโยชน์มากมายเลยทีเดียว เพราะนอกจากในเนื้อปลาจะมีสารอาหารจำเป็น ที่จะช่วยเสริมสร้างพลังงานให้กับร่างกายได้แล้ว สารอาหารต่างๆที่ร่างกายได้รับยังมีส่วนช่วยให้การทำงานของระบบต่างๆภายในร่างกายทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นด้วย อีกทั้งสารอาหารต่างๆที่อัดแน่นอยู่ในเนื้อปลานั้น ยังมีส่วนช่วยบำรุงสุขภาพร่างกาย พร้อมกับช่วยป้องกันการเกิดโรคต่างๆได้หลายโรคด้วย ทั้งมีส่วนช่วยป้องกันการเกิดโรคหัวใจได้ ช่วยป้องกันโรคอัลไซเมอร์ ช่วยคลายความเครียด ช่วยป้องกันโรคข้อต่ออักเสบ ช่วยบำรุงสุขภาพผิวพรรณ ช่วยบำรุงสายตา ช่วยลดการอักเสบในร่างกาย ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดในร่างกาย ให้ไหลเวียนได้ดีมากยิ่งขึ้น ช่วยลดปัญหาโรคหลอดเลือดหัวใจขาดเลือด และยังมีส่วนช่วยป้องกันโรคมะเร็งร้ายได้อีกด้วย และสำหรับท่านใดที่สงสัยว่าเนื้อปลาควรเลือกกินเป็นปลาน้ำจืด หรือปลาน้ำเค็มดี ซึ่งสารอาหารต่างๆที่อยู่ในเนื้อปลานั้น จะมีปริมาณที่ใกล้เคียงกันมาก เพียงแต่ว่าในส่วนของปลาน้ำเค็มจะมีปริมาณของโปรตีนที่มากกว่านิดหน่อย และไขมันก็ต่ำกว่าปลาน้ำจืดเล็กน้อยเท่านั้น ดังนั้นไม่ว่าจะเลือกกินปลาน้ำจืดหรือปลาน้ำเค็ม ยังไงร่างกายก็ได้รับประโยชน์ที่ดีไม่ต่างกันมากนะคะ 3. มันเทศ มันเทศก็จัดว่าเป็นอาหารสำหรับคนรักสุขภาพเช่นกัน และถ้าหากต้องการเลือกกินมันเทศเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อสุขภาพ แนะนำว่าให้เลือกกินมันเทศสีม่วงนะคะ เพราะมันเทศสีม่วงนอกจากจะอุดมไปด้วยสารอาหารที่ดีต่อร่างกายมากมายแล้ว มันเทศสีม่วงยังมีพฤกษเคมีที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างสารต้านอนุมูลอิสระในกลุ่มแอนโทไซยานิน ซึ่งสารต้านอนุมูลอิสระชนิดนี้ ถือว่าเป็นสารต้านอนุมูลอิสระคุณภาพดี ที่มีส่วนช่วยบำรุงร่างกาย และป้องกันการเกิดโรคได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียว ทั้งมีส่วนช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือดได้ ช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือด ช่วยยับยั้งการจับตัวของน้ำตาลกับโปรตีนในระดับเซลล์ จึงเป็นการช่วยบำรุงเซลล์ในร่างกาย และเส้นเลือดไม่ให้เสื่อมสภาพเร็ว เป็นการช่วยลดโอกาสการเกิดภาวะแทรกซ้อนในผู้ป่วยโรคเบาหวานได้ มันเทศสีม่วงจึงจัดว่าเป็นอาหารที่เหมาะมากๆสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานเลยล่ะค่ะ และไม่เพียงแค่นี้ มันเทศสีม่วงยังมีส่วนช่วยชะลอแก่ได้ ช่วยป้องกันผิวพรรณไม่ให้โดนรังสี UV ทำร้าย ช่วยชะลอการเกิดผมหงอก ช่วยกระตุ้นระบบขับถ่าย และช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคมะเร็งได้อีกด้วย ดังนั้นจะเห็นได้ว่ามันเทศสีม่วง มีประโยชน์ต่อสุขภาพหลายด้านเลยทีเดียว รู้แบบนี้แล้วต้องกินมันเทศสีม่วงให้ได้บ่อยๆเลยนะคะ 4. ผักใบเขียว ผักใบเขียวจัดว่าเป็นอาหารเพื่อสุขภาพอย่างแท้จริงเลยนะคะ เพราะเป็นแหล่งรวมของสารอาหารที่ดีและมีประโยชน์ต่อร่างกาย แต่ถ้าหากท่านใดไม่รู้ว่าจะเลือกกินผักใบเขียวชนิดใดดี แนะนำว่าให้เลือกกินเป็นผักคะน้า หรือบรอกโคลีก็ดีต่อสุขภาพไม่น้อยเลยนะคะ อีกทั้งยังเป็นผักที่มีให้กินทุกฤดูกาล แถมยังมีราคาที่ไม่แพงมากด้วย และสำหรับผักใบเขียว ถ้าหากเลือกกินให้ได้บ่อยๆ ก็จะมีส่วนช่วยบำรุงร่างกายได้หลายด้านมากๆ ทั้งมีส่วนช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงให้กับร่างกาย เพื่อคอยเป็นเกราะป้องกันไม่ให้ร่างกายเจ็บป่วยได้ง่ายๆ รวมไปถึงมีส่วนช่วยบำรุงสายตา ช่วยบำรุงเลือด ป้องกันโรคโลหิตจางได้ ช่วยเพิ่มคอลลาเจนให้กับผิวพรรณ ช่วยบำรุงผิวพรรณให้เรียบเนียนไร้ริ้วรอยแห่งวัย ช่วยกระตุ้นระบบขับถ่าย ช่วยบำรุงกระดูกให้แข็งแรง ช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคมะเร็งร้าย ไม่ว่าจะเป็นมะเร็งกระเพาะอาหาร มะเร็งลำไส้ มะเร็งปอด และมะเร็งกระเพาะปัสสาวะ รวมไปถึงมีส่วนช่วยลดโอกาสเกิดการอักเสบของเนื้อเยื่อและเซลล์ต่างๆในร่างกายได้อีกด้วย เห็นไหมล่ะคะว่าผักใบเขียว เป็นอาหารที่ควรเลือกกินให้ได้เป็นประจำ จะมีส่วนช่วยบำรุงร่างกายและป้องกันการเกิดโรคร้ายได้เป็นอย่างดี รู้แบบนี้แล้วอย่าลืมเลือกกินให้ได้บ่อยๆด้วยนะคะ 5. ส้ม เมื่อต้องพูดถึงผลไม้ที่มีวิตามินซีสูง เชื่อว่าหลายๆท่านก็คงนึกถึงส้มขึ้นมาทันทีเลยใช่ไหมล่ะคะ ซึ่งส้มเป็นผลไม้ที่ไม่ได้มีดีแค่วิตามินซีสูงเท่านั้น แต่ส้มยังอัดแน่นไปด้วยสารอาหารที่ดีและมีประโยชน์ต่อร่างกายมากมายหลายชนิด ดังนั้นส้มจึงจัดว่าเป็นผลไม้อีกชนิดหนึ่ง ที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพมากๆเลย โดยเฉพาะมีปริมาณของใยอาหารที่สูงมาก เมื่อกินส้มให้ได้เป็นประจำทุกวันก็จะมีส่วนช่วยกระตุ้นระบบขับถ่าย และระบบย่อยอาหาร ช่วยแก้ปัญหาอาการท้องผูกได้ อีกทั้งยังมีส่วนช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง ช่วยปรับสมดุลระดับน้ำตาลในเลือด ช่วยลดความดันโลหิต ช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือด ช่วยบำรุงหัวใจให้แข็งแรง ช่วยลดความเสี่ยงโรคนิ่วในไต ช่วยลดความเสี่ยงโรคสโตรก ช่วยลดความเสี่ยงโรคจอประสาทตาเสื่อม ช่วยบำรุงสุขภาพผิวพรรณ ช่วยยับยั้งการเกิดแผลเปื่อย และป้องกันการเกิดโรคมะเร็งได้ ซึ่งจะเห็นได้ว่าส้มเป็นผลไม้ที่ช่วยบำรุง และป้องกันร่างกายจากโรคต่างๆได้หลายโรคมากๆ ดังนั้นถ้าหากอยากมีสุขภาพดี เพียงแค่ให้เลือกกินส้มให้ได้วันละผล ก็จะช่วยให้มีสุขภาพที่ดีได้แล้วล่ะค่ะ 6. โยเกิร์ต อย่างที่ทราบกันดีว่าโยเกิร์ตคืออาหารเพื่อสุขภาพ เพราะเป็นแหล่งของโปรไบโอติก ซึ่งถ้าหากเลือกกินโยเกิร์ตให้ได้เป็นประจำทุกวัน ร่างกายก็จะได้รับประโยชน์ที่ดีจากจุลินทรีย์ชนิดดี พร้อมกับได้รับโปรตีนและสารอาหารอื่นๆจากโยเกิร์ตด้วย โยเกิร์ตจึงเป็นอาหารที่มีส่วนช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อ ช่วยลดระดับฮอร์โมนความเครียด ความวิตกกังวล ช่วยทำให้รู้สึกผ่อนคลาย ช่วยให้นอนหลับง่าย ช่วยบำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรง ช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบย่อยอาหาร ช่วยปรับสมดุลการทำงานของลำไส้ ช่วยแก้ปัญหาอาการท้องผูก ช่วยลดการอักเสบในร่างกาย ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง ช่วยเสริมสร้างความจำที่ดี ช่วยคงระดับความดันโลหิตให้สมดุล ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดี ช่วยลดความเสี่ยงโรคหัวใจ และช่วยลดความเสี่ยงโรคมะเร็งลำไส้ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าโยเกิร์ตไม่ได้มีดีแค่รสชาติที่อร่อยเท่านั้น แต่โยเกิร์ตยังจัดว่าเป็นอาหารเพื่อสุขภาพอีกอย่างหนึ่ง ที่ควรเลือกกินให้ได้เป็นประจำทุกวันจะดีมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะสำหรับใครที่กำลังลดน้ำหนัก การเลือกกินโยเกิร์ตแทนอาหารมื้อเย็น หรือกินโยเกิร์ตระหว่างวัน ก็จะช่วยให้รู้สึกอิ่มท้อง ลดการกินจุบกินจิบได้ จึงช่วยให้การลดน้ำหนักเห็นผลที่ชัดเจนยิ่งขึ้น เรียกได้ว่าเป็นอาหารที่ทั้งช่วยลดน้ำหนักได้ พร้อมทั้งยังมีสุขภาพที่ดีไปพร้อมๆกันเลยล่ะค่ะ หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ